สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมา review ของเล่นนะครับโอ้โห นี่ฮะเราได้มาใหม่เลยนะครับตัวนี้นี่ครับสั่งมาจาก Lazada นะ นี่โอ้โหไดโนเสาร์ ราคา180 บาทครับตัวนี้นี่ผมแกะให้ดูเลย นี่ครับ ใส่กล่องมาอย่างดีนะเนี่ย นี่ท่าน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 โอ้โห นี่ครับ เปิดมาแล้วนี่ไง ยังสวยเลยอ่ะโอ้โห โคตรเท่อ่ะ ดูดิ เราดูดิโอ้นี่มันสวิตช์ตรงนี้ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ โอ้ไง นี่โอ้โห โอ้ยไง อย่างซิ่งอ่ะ โอ้โห นี่ นี่โหนี่ก็เดินได้เห็นไหมโหดูดูดู นี่โห ดูสิ โหมาเล่นกับเจ้าไดโนเสาร์สนุกเลยครับนี่เป็นไง นี่ครับโห งงครับเจอเพื่อน โอ้ทำไมเจ้านี้ใหญ่กว่าเดี๋ยวนี้งงฮะ โอ้ดูโห นี่ครับมายืนดูเจ้าไดโนเสาร์ตอนนี้ โอ้ดูครับโอ้โหดู นี่จะไปไหนดีเนี่ยโหเจ้าไดโนเสาร์นี่พ่อลูกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูสิ ดูครับบุญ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  นี่ครับโหเจ้ามายูนิคอร์นมาดูเจ้าไดโนเสาร์ครับสีสวยมาก โอเคครับเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย